ถึงปุ๊บก็จะซาลุนลุยเคกับผู้ไล่ วันนั้นกับวันนี้วันไหนสดชื่นกว่ากัน ผู้ปกครองควรแนะนำเด็กนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ เคยได้ยินมาว่าคนที่เขาแบบออกกำลังกายอ่ะเขาจะมีซิกแพคอ่ะ แล้วพี่กี้มีไหมคะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับไขมัน
ไม่มันมีหลายผลิตภัณฑ์ เราค่ะ ลุคตื่นนอนก็ไปฟิตเนสเลยนะคะ เป็นลุคแบบเฮ้ยอะไรลุคใสๆ
อย่าเพิ่งตื่น
อ่านี่เพิ่งตื่นใช่ไหมคะ
เพิ่งตื่นค่ะ
ดื่มน้ำมะเขือเทศเยอะแหละ
แก้มแบบอ่องต่องมาก
เออ Hi บาร์บี้ โอ้
เคล็ดลับความปังของเรามันหมดก็ต้องนี่เลยค่ะ ออเดอร์เข้ามาด่วนๆฟิโลเน่ฟิตเจลลี่แล้วก็ฟิโลเน่พัทนะคะ ไม่ได้หรอกวันนี้พี่กี้เขากลับมาฆ่า มาเชือดเฉือน มาฟันเราแล้วก็ต้องฟันคืนด้วยฟิโลเน่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินเพื่อความปังก่อนนะคะ มันกลับมาฆ่าเราจริงๆเลยเว้ย
แต่งขนาดเนี้ย
แต่งขนาดเนี้ยคล้ายหุยเหอะ พี่กี้ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วจะเจอผู้ชายงง จะนัดผู้ชายมาเซอร์ไพรส์ชีบิวแต่ว่าตัวเองตื่นเต้นน้ำหลงน้ำหลีไหลแบบ feel ไม่มานี่ งงไปหมด ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ฟิตเนสแล้วนะคะ พอมาถึงปุ๊บก็ดูดู ดูดู ดูเยกี้ยอมแล้ว
อืม
มาถึงปุ๊บก็จะซาลุนลุยเคกับผู้ไล่ เชื่อแล้วแหละ
เชื่อแล้วว่าอะไรคะ
เชื่อแล้วว่า feel แม่มา
วันนี้ฉันจะ ทุกคนเราจะบอกว่ารอบชูไม่ได้นะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเขามีแรงปูนแล้ว
อ๋อ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
เรารู้เรารู้อย่างว่าถ้าคลิปนี้ออกไปอ่ะ ทุกคนรู้หมดแล้วนะ ไม่ใช่คือความชอบแบบมันสามารถชอบได้เป็น feel แบบว่า
ใช่ ชอบเป็นเพื่อน
เอออันนี้มันคือคอนเทนต์มากกี้บิวตี้กูรูคอนเทนต์ของบิวตี้คือไม่แอ๊บ
เออ
คือ is real เรื่องจริง วันนี้มันคืออะไรในการแบบในการแบบต้องให้ฉันมาแต่งตัว แล้วตัวเองต้องแต่งตัวแล้วต้องนัดผู้ชายสองคนมานี่มันคืออะไร
ก็คือ สนองนีตัวเองสนองนีตัวเอง
อันเนี้ยคือเรื่องจริงพี่กี้ไม่ต้องมานะพี่กี้มีอยู่บ้าง
ดีครับ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
กี้ครับ
พี่กี
ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
สามสามแล้ว
อ๋อเป็นพี่ค่ะ
แก่แล้ว
แล้วอีกคนหนึ่งชื่ออะไรคะดู
แม็กครับ
แม็กเหรอคะอุ้ยแม็กกำลังโชว์
โอ้ย
อุ้ยแม็กกำลังดีเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ พี่อายุเท่าไหร่คะถามได้ไหม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้วเหรอเป็นพี่เราอีก
เป็นพี่เราอีกเรายี่สิบสาม
เราสามสี่ละ
โอเคได้เรื่องอะไร
ได้ไหม
หมายถึงได้เรื่องอะไร
เอาก็ก็เขาแบบว่าชอบได้ไหมอ่ะ
หลัง
อ๋อชอบได้สิครับชอบได้
หลังจากจบคลิปนี้เขาโดนทุบแล้วนะมึง
เออ ก็คือแล้วรู้ไหมว่าพี่กี้แบบว่าเขาอยากจะแบบฟิตหุ่นคือพี่กี้อ่ะเขามีปัญหา
หุ่นดีอยู่แล้วนะ
เออแต่เขามีปัญหาอย่างนี้คือเขาอ่ะอยากจะฟิตหุ่น
ใช่
ทั้งตัวเขาฟิตอยู่อย่างเดียว
เออทั้งตัวฟิตอยู่อย่างเดียว
อะไรครับ
กำลังใจ
เออเออกำลังฟิตอยู่
อ๋อ อ๋อดูออกดูออกครับดูออกดูออกหน้าตาสดชื่นมากวันนี้วันนั้นเจอก็สดชื่นนะ
ดูออกไหมคะว่า เหรอ
เออ
วันนั้นกับวันนี้วันไหนสดชื่นกว่ากัน
วันนี้
เออพอวันนี้สองขวดแล้ว
<laughs> สองคนแล้ว
แล้วชอบไหม
ชอบออกกำลังกายใช่ไหม ชอบชอบมาก
แต่คือกี้อ่ะมีปัญหาคือหุ่นอ่ะดีแล้วแต่ทีเนี้ยผิวแบบไม่กระชับป่ะแม่
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออไหนลองจับ
จริงๆก็ค่อนข้างกระชับนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ปกติถ้าเกิดมันปล่อยจริงๆมันจะแบบค่อยๆย้อยนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
เรา
นับว่ามีกล้ามเนื้ออยู่นะ
เนี่ยท้องก็ไม่กระชับลองจับ
อ่า
เนี่ย
ตึงมากเลยนะ
น่ากลัวม
นี่ก็ตึงมากเลย
จริงเหรอ
าก
นะ
โทษนะคะ
แม่
อันนี้มาออกกำลังกายหรือว่ามา
เริ่มเขินแล้วแม่
มาเล่นตลก ขำๆขำๆนะคะเอาแบบจับอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ได้ครับได้
จับอะไรอะไรที่ห้ามจับ
ห้ามจับหูครับ
เออ
อย่ามองต่ำหูอยู่ข้างบนค่ะหูอยู่ข้างบน
จับ
ขอโทษนะคะที่คลิปนี้เป็นสิบแปดบวกนะคะผู้ปกครองควรแนะนำเด็กนะคะที่เข้ามาดูนะคะจริงๆแล้วหนูไม่ใช่คนแบบนี้เลยแต่ว่าเพื่อนพาเป็น
ไม่เพราะว่าทุกคนอะอยากเห็นพี่วิวกลับมาแบบ
น่ารัก จบแหละ
เราก็เลยต้องสนองนี้ทุกคนหน่อยนะคะ
ไป ก็เลียกล้ามเลยสิคะ เธอ ฉันน่ากลัวมาก ร้อยวันพันปี ก็ไม่เคยจะอยากเข้าฟิตเนสนะวันดีคืนดีก็จะมาชวนแบบแม่ไปทำคอนเทนต์ออกกำลังกายกันอะไรอย่างเงี้ย
แนะนำอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ เข้าฟิโลเน่ฟิตเจ
ก็น่าคิด พอพี่กี้เริ่มก้าวเดิน โปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์บิวตี้ เอานะ
เป็นไงบ้าง
เอานะคะพร้อมนะคะ
รับบทหลายบทมาก
ดาราสาว
กล้อง speed ครับสามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้มากกี้บิวตี้กูรูมาพร้อมกับ
เอาใหม่ เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ต้องพอแล้วไม่เป็นไรจบแล้วผ่านไปฟุตอื่น
ทองบ้านนี้มีรัก
แม่เอาไงอ่ะ
บ้าผู้ชายบ้า แม่กูบ้าผู้ชายสุด
หุ่น fit firm แล้วก็ผิวขาวตาม อีวิวอย่าอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวจะให้ตอน
แหม เซ็ตผมได้เลยนะ วันนี้จะมาเจอผู้ชายแค่เนี้ย
คนสวยทำอะไรมันก็สวย จับผมก็ก็สวยอะ
ได้ค่ะ เจอเลย
ทำไมแม่ต้อง
อย่าให้แม่ลายนะลูก
แม่ แม่ไปเอาลิปที่ฟันออกก่อนปะ
พี่บิวแกล้งเลยพี่กี้ทำไมพี่กี้ลืมบท
พี่วิวเต้นอย่างเงี้ยตื้อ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 เป็นอิงฟ้าเลยอย่างงงมาก
ก็เลยลืมบทเลย
ลืมหมดเลยแล้วผู้ชายแล้วผู้ชาย shot feel ไว้นะผู้ชายบอกว่า จำได้ไหมเนี่ย
พาไปเจอพี่บิวพี่บิวกำลังจะกินเจลลี่อยู่
จะถึงตาฉันแล้ว
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเป็นครั้งแรกที่เจอผู้ชายหล่อขนาดนี้นะคะ
เรามาออกกำลังกายนะคะ สิ่งที่จะช่วยทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ดีมากยิ่งขึ้นก็ต้องเป็น เจลลี่ฟิตจากฟิโลเน่เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ทำให้บิวผอมลงได้แบบจากน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่ ตอนนี้เหลือ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ค้างอยู่ ห้าสิบเจ็ด เพราะว่ามันหมดไปไม่ได้กินมาเดือนหนึ่ง และนี่เราจะเข้าสู่กล่องที่สี่ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด มันจะลดลงอีกไหม เจลลี่ฟิต เคล็ดลับความปังแล้วก็หุ่นสวยสับของบิว
ลดจริงไม่โยโย่ ไม่กินเดือนหนึ่งก็ไม่โยนะคะ ดูดิ ดู โอ้โห
ผลอะ
แม่ทำไรอ่ะแม่ทำไรอ่ะ
เคล็ดลับหุ่นดีของฉัน อย่าลืมว่าผอมได้ด้วยฟิโลเน่ค่ะ
สนุกไหมแม่
แต่สนุกมากเลยนะ เพราะว่าหนึ่งมันไม่ร้อนด้วย ฟิตเนสที่นี่ก็ โอโถงดี ไม่ได้แบบอึดอัด แล้วก็กลิ่นแบบ กลิ่นคือดี
แต่วันเนี้ยแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
กินแล้ว
กินนิดนึงใช่ไหม
<laughs> กินอกไก่กับโยเกิร์ตไป
แต่เมื่อกี้กินฟิจเจอรี่ไป อุ๊ย ข้าวเที่ยงอ่ะยังไม่กินไง
ไม่กินเลย
หิวไหม
ไม่ค่อยหิว เพราะว่าเหมือนมันเคลือบปากเราให้แบบว่าไม่อยากจุกจิกไม่อยากหวานแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบอิ่มด้วย
ต่อไปพูดชื่อผิดโดนลงโทษเนาะ
ไม่เพียงสควอตสามสิบ
โหดมากเลยอ่ะเธอ ต้องหอมมากกว่า
โอ้โห
วันหลังอะถ้าไม่อยากเรียกชื่อผิดอะให้เรียกว่าที่รักแทนใครๆก็เป็นที่รักจะได้ไม่เรียกชื่อผิด
ทำมามีปัญหาอะไรหรอ
เดี๋ยวก่อนแม่อย่าเพิ่ง
ติดไหม
ยังไง ยังไง
ลายมากกันซีน
เคยได้ยินมาว่าคนที่เขาแบบออกกำลังกายอ่ะเขาจะมีซิกแพคอ่ะ แล้วพี่กี้มีไหมคะ
ไม่ค่อยมี
หรอไม่เชื่อหรอก
เออต้องดูนะ
นี่คือหลอกหลอกให้เปิดเสื้อแน่เลย
ใช่อยากเห็นมาก
ไหนๆก็
จะขอดูซิกแพค
แลกกับหอมแก้มทีนึง
เอ้า นี่มันเสียเปรียบตรงไหน แรงตกเลยไหม
อุ้ยต้องขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยนะที่แบบว่าจะช่วยจะช่วยแบบว่า present อาหารเสริมให้ด้วยทีเนี้ยการ present ธรรมดามันก็ไม่ได้ ก็ต้องแบบเอาบีบเจลลี่ที่หัวไหล่แล้วก็ต้องแบบกินจากหัวไหล่เลย
ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ต้องเอาเอาหน้านั่งอย่างนี้ฮะแล้วก็กระดกเข้าไป
ถามเขายังว่าเขาโอเคไหม
เสิร์ฟเลยเขาเสิร์ฟฉันละจ้า
เสิร์ฟเสิร์ฟเลย
เขาขายงานฉัน
อ่านกันซ้อมก่อน
ไหนซ้อมใหม่
ฉันดูหิวมากคลิปเนี้ยท้องก็ไม่กระชับ โหดมากเลยอ่ะเธอ ต้องผอมมากกว่า
ซ้อมใหม่
ซ้อมใหม่
อ่าโอเค
ซ้อม
ยอมใจแล้วยากี้
มาพร้อมไปไป ไป
พร้อมแล้วฟิตไหมฟิต
เฮ้ยเฮ้ย
มา
พร้อม
น่ากลัวเนาะ
หมั่นไส้อ่ะ
เป็นไง
เกินเรื่องมาก
เห็นไหม
เกินไปนะเธอ
แม่ไปปลุกเสือให้ตื่น
หลังจากปลุกวันนั้นก็ไม่มีวันไหนที่ไม่แต่งเลยกูงงมาก
บอกแล้วรถเสือสองตัว
อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ค่ะ มึงสวยหรอกูสวยกว่า
ถ้าเธอหุ่นสับ
ฉันสับกว่า
ถ้าเธอเซ็กซี่
ฉันเซ็กซี่กว่า
ถ้าผู้ชายจะกินเธอ
ฉันกินก่อนฉันกินก่อน
เขาถึงเนื้อถึงตัวกันเลยนะ
เกินเรื่อง
มันเป็นตัวคุมหิว แล้วก็ช่วย
คุมหิว
block burn
สมมติวันนี้พี่จะไปกินแบบชาบูปิ้งย่างก็คือจัดอันนี้ก่อนเลย
แล้วก็ช่วย burn ใช่ แล้วมันจะแบบว่าทำให้เราอิ่มง่ายขึ้น ไม่เชื่อลองกินดูสิ
อุ้ย
จะกิน จะกิน จะกินฟิโลเน่หรือจะกินอะไร
แล้วเกี่ยวอะไรกับไขมันอ่ะ
ไม่ มันมีหลายผลิตภัณฑ์ เราอะแซวบอกว่าแม่ไปบอกเขาสิว่าหนูชอบเขา ของเนี้ยมันไม่ต้องแบบคนอื่นบอกหรอก มันเป็นเองโดยสายเลือดค่ะ
อันนี้ออกไปปุ๊บก็จะบอกว่า
อยู่ในสายเลือดแม่
ไม่ได้คนนี้นั่งเทรนไม่เป็น
มากกี้คนเดิมไม่มีอีกต่อไป
ถ้าเธอสับ
อันนี้คือว่าเข้าใจแล้ว
ฉันสับกว่า
ถ้าเธอยั่ว
ฉันยั่วกว่าสิบเท่าเพราะฉันมีฟิโลเน่ฟิเจลลี่ค่ะ
เป็นไงแม่
ตื้นตันใจที่สุดไม่มีคลิปไหนที่แบบดีแบบเนี้ย
ไหนดียังไงไหนดียังไงมาดีตรงไหน
ดีจริงๆนะ ดีมากเธอดูสิมันดีทุกส่วนแบบอยากให้ทุกคนได้มาเห็นอะไรแบบนี้มันมีความสุขมากๆจริงๆ
เพราะฉะนั้นต้องติดต่อพี่แม็กที่
ที่นี่เลยครับ Play Fitness
เอ
งั้นพี่กี้ซื้อเหมาทั้งปี
อ
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้
เออไม่ได้เหมาอันนี้ละอุ๊ยพูดความในใจออกมาอีกแล้วว่าเขินมาก
นี่คือเขินแล้วใช่ไหม
ออกกำลังกายแล้วต้องไปกินดีๆด้วยไป
เออ
เอ้ยผู้ชายพาไปกินแล้ว
อืมพาไปกินแล้ว
ไปกินข้าว
เธอเขาจริงจังมากเลยอ่ะให้มาทำคอนเทนต์เล่นๆนะคะแต่เขาจริงจังมากดีดีเนาะละมุนที่สุด
วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ กับการมาแบบเบื้องหลัง candid นะคะ การถ่ายทำมากกี้บิวตี้กูรู
สาแก่ใจมากสาแก่ใจที่สุดมีความสุขที่สุดที่สุดของที่สุดในคลิปมากกี้บิวตี้กูรูนะคะมีความสุขมากค่ะขอบคุณพี่บิวด้วยนะคะที่มา
คลิปหน้านะคะ อยากให้พี่กี้ไปสลวนผู้ชายที่ไหน หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็ฟิตกันมาได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย